โจรสลัดรายงานตัวกับพี่น้องวันนี้มากินข้าวกันกับพี่น้อง อาหารมื้อเย็นครับ เมนูวันนี้ครับพี่น้อง หอยส้มครับ หอยส้มพี่น้องเลยหอยส้มนี่นี่นี่หอยส้มบ้านเราพี่น้อง อ่า หอยส้มนี่พี่น้องเป็นหอยปลานี่เขามาเขามาดองส้มพี่น้องอ่านี่เลยเลยเลยใส่หัวเทียมด้วยครับ ใส่ลิบลี่ด้วยไม่ใช่หัวเทียมอะไรก็น้องบ้านเราเรียกหัวเทียมแดงเนาะก็คือหัวหอมแดงนั่นเองพี่น้อง แต่ว่าสตูลมาเราเรียกหัวเทียมแดงครับ อ่าและนี่ก็แกงเลี่ยงพี่น้อง แกงเลี่ยงวันนี้บางคนเรียกลูกเตลา นะครับแล้วก็บวบแล้วก็หอยด้วยพี่น้องแล้วก็ใส่พริกเข้าไปด้วยน้อยๆนะครับพี่น้องแต่ที่อยากแนะนำกับวันนี้ อยากแนะนำหอยส้มก่อนพี่น้อง ลองเล่ครับวันนี้ลองเล่ว่าหอยส้มร้อยไม่ร้อยหรือลองเล่เนาะ ผมปกติก็ไม่ใจเท่าไรเดี๋ยวหอยส้มแต่ว่าเพื่อพี่น้องครับพี่น้อง กินในเล่วันนี้ไม่ใช่ว่าผือปกติโจรสลัดนี่ไม่ใช่เท่าไรนี่ครับพี่น้อง เหลือค่อยป้าเนาะ รอพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ว่าผือเหลวเอาตัวนี้แหละ อ่ะ ลองเล่กันพี่น้องนะ หอยส้มพี่น้องเอ้ยลองกินเลยน้อง เปิบพี่น้องเปิบเปิบเปิบบิสมิลลาห์ก่อน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ความอร่อยเนี่ยมัน บอกไม่ถูกเลยพี่น้อง รับประกันได้ว่าสุดเบ